หน่วยต้นไม้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่อง ประโยชน์และโทษของต้นไม้ ห้องเรียนครูจ๋า ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงไปแล้วนะคะ ครูจ๋าจะพาเด็กๆ ท่องคำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ เด็กๆ ยังจำได้ไหม ครูจ๋าได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะจำได้นะคะ วันนี้เรามาท่องไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ ให้ร่มเงา ใบผล เอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบาน สวยงามตา เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้เคลื่อนไหวร่างกายและท่องคำคล้องจองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะว่าวันนี้ครูจ๋าจะสอนอะไรให้กับเด็กๆนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้นะคะ ครูจ๋าจะมาสอนเรื่องประโยชน์และโทษของต้นไม้ เด็กๆคงเคยเห็นแล้วว่าประโยชน์ของต้นไม้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย ต้นไม้เมื่อมีประโยชน์ ก็ต้องมีโทษนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของต้นไม้เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยค่ะเด็กๆ ต้นไม้ ช่วยให้ร่มเงา แก่คนและสัตว์ คนและสัตว์สามารถพักอาศัยอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ได้ค่ะ สัตว์บางชนิดนะคะเด็กๆ ยังมาทำรังบนต้นไม้ และ ใช้ต้นไม้เป็นที่พักอาศัยของตนเอง เช่นนก กระรอก ข้อสอง ต้นไม้สามารถนำมาสร้างเป็นบ้าน บ้านที่ทำจากไม้นะคะ ทำเป็นโต๊ะ เฟอร์นิเจอร์ ภายในบ้านค่ะเด็กๆ ข้อสาม เป็นอาหารของคนและสัตว์ ต้นไม้บางชนิดคนและสัตว์สามารถทานได้นะคะเด็กๆ เราสามารถนำใบดอกผล ของต้นไม้มารับประทานได้ เช่นผัก ผลไม้เป็นต้นนะคะ เหมือนน้องอะไรคะ โนโน่ไปหาหน่อไม้มา เห็นไหมคะ แล้วก็อะไรอีกคะ ต้นหอมที่เด็กๆปลูก แล้วก็ผลไม้ของน้องอะไรคะ ของน้อง โนเบล องุ่นของ ของใครคะ ของน้องอิมนะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีผักของโรงเรียนเราที่ปลูกหลังโรงเรียนนะคะ เด็กๆสามารถนำมารับประทานได้นะคะ ข้อสี่ ต้นไม้เนี่ยสามารถช่วยกรองอากาศ ฟอกอากาศทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ เด็กๆ อย่างเช่นหน้าห้องเราเลยก็จะมีลิ้นมังกรแหลมๆ สีเหลืองๆ ขอบเหลืองๆนะคะ แล้วก็มีต้นไม้สีเขียว ใช้นำมาฟอกอากาศทำให้เราสดชื่นค่ะเด็กๆ เมื่อเรารู้จักประโยชน์ของต้นไม้แล้วนะคะ ครูจ๋า ครูจ๋าก็จะบอกว่าโทษของต้นไม้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งเลย ถ้าบ้านใครนะคะ ปลูกต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆบ้านนะคะ เมื่อมีลมพายุ เมื่อมีลมพายุหรือ มีอะไรคะ ฝนฟ้าคะนองตกอย่างแรงนะคะ ต้นไม้อาจจะหักโค่นไปล้มทับบ้านเรือนของเราเสียหายได้นะคะ ส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนิยมปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ใกล้บ้านของตัวเองนะคะ ข้อสอง ต้นไม้บางชนิดอาจมีพิษ เช่น ต้นหมามุ้ย เพราะว่าเมื่อเราไปโดนตัวของหมามุ้ยนะคะ จะทำให้ตัวเราเนี่ยคันเป็นผื่นขึ้นมานะคะ เกิดอาการแพ้ได้นะคะสำหรับประโยชน์และโทษของต้นไม้นะคะ เด็กๆได้เข้าใจได้เข้าใจแล้วนะคะ คุณครูนะคะ ก็จะบอกเด็กๆว่า เด็กๆ ลองไปดูนะคะว่า ที่บ้านของเด็กๆเนี่ย ปลูกต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้านไหม มีต้นหมามุ้ยหรือเปล่า เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้นะคะสำหรับกิจกรรมท้ายบทวันนี้นะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนของเรา ครู มีคำถามมาถามเด็กๆค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของต้นไม้ มีอะไรบ้างนะคะ ข้อสอง และโทษของต้นไม้มีอะไรบ้างค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้เรื่อง และจำที่คุณครูสอนได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ